สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ พาพี่น้องมาดูต่อนะพี่น้อง ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตามสายทางระยะยาวนะครับ พี่เอาข้างไหนเดินไปเอาข้างไหน เอาข้างไหน นี่นะครับ มาถ่ายให้พี่น้องดูข้างหน้าก่อนนะครับ ว่า คนเยอะมากนะครับพี่น้องพอรู้ข่าวนะครับ
ตานะ ไหนไม่ได้ท่านไม่ให้อะไรคลุมหัวท่าน หมายถึงพี่จะเอาอะไรคลุมหัวน่ะท่านจะไม่แตะให้ พี่จะให้ดีอย่างพี่เอาตาเนี่ยออกทั้งหมดความลง พี่อุ้มไว้อย่างนั้นแหละแค่นั้นก็ พนมมือไว้จ้า ทำตัวตรงนะแม่ไม่ต้องก้มกราบแม่แตะของไว้แตะของไว้แตะของไว้เพื่อความรวดเร็วนะ แม่แตะของไว้แม่แตะของที่จะบริจาคนะ ที่จะถวายนะแตะไว้แม่แตะไว้แตะไว้แตะไว้กระเป๋าตังค์เอาออกให้ห่าง เงินไม่ต้องถวายแม่ไม่ต้องก้มนะทำตัวตรงทำตัวตรงทำตัวตรง ยกของถวายนะกับพี่น้ำ ผมบังแดดให้ ไปไหมลูก ไปไหมลูก ไปอยู่กับหลวงปู่ไหม ถวายไปเลยเนี่ยเอาไปด้วย นั่งลง มือพาดนะครับนั่งพนมมือแม่ไม่ต้องก้มกราบไม่ต้องก้มนะยกน้ำถวายผู้หญิงไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมาก
ไปไหลไหลไหลเลยไหลเลย โอ้แล้วเพื่อนพอ
ผู้หญิงไม่ต้องก้มนะระวัง
มีพาเดินสวนมาประมาณ10 องค์
พระธุดงค์
พระธุดงค์
หลวงตาครับมีพระธุดงค์เดินสวนออกมาครับประมาณ10 องค์ครับ
เนี่ยมาเส้นเดียวกัน
ครับผม มาอยู่ทางไหนทางใต้ของเขาเนี่ย
ร้อยเมตรเจอกันเนี่ย
เจ็บมากเลย
ครับ
ทำนี้เจ็บมากเลย
เอาไปตามแล้ว
ครับก็จะมีพระ ธุดงค์นะครับท่านก็เดินมาอีกทางนะพี่น้องนี่จะ มาคนละฝั่งนะครับนี่ ท่านก็ธุดงค์มาอีกฝั่งนะครับ มาเยอะนะครับมาหลายรูปนะพี่น้อง ก็ไม่รู้นะครับว่าท่านจะเดินไปตรงไหนนะครับ พี่รถผมดิ โอ้เอาไปอีกวะ
ขวามือหลวงตา
ขวามือครับ
ฮุบหลังฮุบฮุบปิดปิดปิด
ระวังรถหลังระวังรถหลัง
ตอนนี้หลวงตาท่านก็จะ พักก่อนนะครับ เป็นศูนย์เด็กนะครับเนี่ย ศูนย์อบรมเด็ก ก่อนเกณฑ์นะครับเนี่ยท่านจะพักตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับหลวงตาท่านที่ เท้าเป็นแผลนะครับ วันนี้ก็ต้องสู้แดดทั้งวันอีกนะครับ ก็จะสั่นหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเดินนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ
นำมาผู้ชายนำมาคนหนึ่งห้องน้ำ
ขั้นหนึ่งข้างหลังเลยค่ะ
ขนาดเรารองเท้ายังแทบไม่ไหวเลย
ตอนนี้ก็ให้หลวงตาท่านพักก่อนนะครับพี่น้อง
เอ้น้ำ
อากาศวันนี้ร้อนมากเลยนะครับ ถนนลาดยางร้อนมากๆขนาดใส่รองเท้านะครับ
อาสาได้ นำน้ำมาบริจาคที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไหมครับเนี่ย
ที่ผมไปนี่นะครับ
หน่อยครับชาวบ้านนะครับ ช่วยกันครับช่วยกันครับ
อาสาก็เหนื่อยแล้วไงเดินมาไกล ชาวบ้าน
ชาวบ้านนะครับมาช่วยยกน้ำหน่อยนะครับได้บุญกันทุกคนครับ
ไปนอนไปเนี่ย
ได้บุญกันทุกคนครับ ไม่ว่าแต่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับช่วยยกน้ำลงได้นะครับ เอาเปิดทางไว้ด้วยเด้อหลวงตาจะออกทางนั้นแหละเปิดทางไว้ด้วย
ขอบพระคุณมากครับ ขอเข็มหน่อยเจาะน้ำออก
เปิดทางไว้ด้วยเด้อ
ครับตอนนี้ก็กำลังจะ ถูเท้าให้หลวงตานะครับ
น่าจะบั้นปลายลูกท้าย เพราะว่าหลวงตาเนี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดเป็น